สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ นะจ๊ะ มาพบกับแม่ต้อยดงขวางซิตี้อีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มากลางทุ่งนาพี่น้อง มาตัดหญ้าให้งัวนะจ๊ะ หลังจากที่ส่งนักเรียนแล้วนะจ๊ะ ก็สิมาตัดหญ้าให้งัว เป็นงานประจำของแม่ต้อยนะจ๊ะ จ้ะ บ้านเฮานี่ก็วัดป่าพี่น้อง เป็นป่าช้าเก่านะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นวัด วัดใหม่นะจ๊ะ แม่มาตัดหญ้านำอันทางนาแม่ป้านะจ๊ะ อันนี้ก็คือว่าอันซื้อเพิ่นไว้ เพิ่นบ่มีงัวมีควายเนาะพี่น้อง แม่ก็ขอซื้อเพิ่นไว้ ตั้งแต่เริ่มหว่านข้าวพุ้นละจ้ะ อันนี้ก็รอบที่สามของแม่ป้าเพิ่น เทิงบ้านเพิ่นอยู่ไกลนำ เฮาก็ขอ เว้าง่ายๆ ตั้งขอเพิ่นละพี่น้อง หญ้าเอาไว้เลี้ยงงัวนะจ๊ะ บางเจ้าก็เหลืองแล้วเนาะจ้ะ ข้าวหอมมะลิ 105 บางเจ้าก็เหลืองอร่าม แม่คิดว่าอีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวแล้วพี่น้อง บางคนนะจ๊ะ บางเจ้านี่ แต่ว่าของแม่ป้าเพิ่นก็ยังเขียวๆ มาล่อมมาแลมอยู่ นี่แหละ ชีวิตแม่ต้อยเช้ามา มื้อใดนักเรียนไปโรงเรียนก็ส่งนักเรียนแล้วก็มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวเทื่อสิแล้วก็พุ้นละ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าก็พักผ่อน ประมาณ 11 โมงเช้าก็ หรือว่าเที่ยงก็เอาหญ้าให้งัวนะจ๊ะ ก็เป็นภารกิจเรียบร้อย ทีนี้เฮาก็มีหยังเฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ นำบ้านนำสวน เฮาก็เฮ็ดไป แล้วก็ถึงเวลาอีกประมาณบ่าย 3 ก็ไปรับนักเรียนจ้ะ รับนักเรียนมาแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยนะจ๊ะ เมี้ยนงัวเมี้ยนควายเข้าคอก แล้วก็เอาหญ้าหรือว่าเอาเฟืองให้งัวอีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นของภารกิจในแต่ละมื้อนั่นเนาะจ๊ะ นี่ ทางหน้านี่ก็เป็นสวนแม่ต้อยนะจ๊ะ ว่าง่ายๆ คือหลังบ้านแหละพี่น้อง หลังบ้านหันมาทางถนนหลักนะจ๊ะ ถนนหมู่บ้าน คนแต่สมัยเก่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดบ้านติดทางเนาะ เพิ่นสิไปเฮ็ดในๆ จักหน่อย สมัยตะกี้ก็ว่าโจรขโมยมันหลาย บ่อยากเฮ็ดบ้านนำใกล้ทางไกลทาง ข้อดีของการบ่เฮ็ดบ้านใกล้ถนนหลักก็คือ เว้าง่ายๆ พี่น้อง ระวังเด็กน้อยง่าย ถ้าเฮามีลูกมีหลานก็ต้องระวังแหน่จักหน่อย ถนนหลักรถเพิ่นแล่นเร็วเนาะจ้ะ บรรยากาศ แม่ก็ตัดตรงนั้นก็บ่ทันยาวก็เว้นไว้ก่อนพี่น้อง หญ้า ส่วนมากแถวนี้เพิ่นก็สิทำนาเป็นอาชีพหลักเนาะจ้ะ อาชีพเสริมก็สิเป็นเลี้ยงงัวนี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มันเป็นบ้านทุ่ง จักหน่อยเพิ่นก็ล้อม บางเจ้าเพิ่นก็ล้อมนาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลี้ยงในนา แต่ว่าส่วนมากเพิ่นอัดเฟืองอัดหยังแล้ว เพิ่นก็สิปล่อยออกทุ่งเนาะพี่น้อง ก็ลัด แต่ว่าโซนทางนี้เพิ่นสิมีนาปังเนาะจ้ะ ข้ามวัดป่าไป เพิ่นมีนาปัง เวลาเฮาเลี้ยงงัวควาย เฮาก็สิบ่ปล่อยไปทางนี้ หรือว่าถ้าเอาไปเลี้ยงก็คือว่าต้องไปเฝ้าไปดูแลล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาปังทางนี้ ก็ไปทางนี้ประมาณกิโลกว่าๆ เนาะจ้ะ ก็สิเป็นห้วยทับทันเนาะพี่น้อง เป็นสายน้ำหลักของชุมชนแถวนี้เนาะจ้ะ ห้วยทับทันไหลลงไปแม่น้ำมูลจ้ะ แม่น้ำมูลก็ไปพ้อกันที่ราศีสไลยเนาะพี่น้อง หลายๆ คนสิได้ยินว่าราศีสไลยนี่จ้ะ จากบ้านแม่ต้อยไปราศีสไลยก็ประมาณ 10 กิโลจ้ะพี่น้อง หน้าสงกรานต์หน้าหยังก็พากันไปเล่นพุ้นแหละ ก็ถือว่าบ่ไกลนะจ๊ะ หน้าน้ำหน้าหยังเพิ่นก็มีปลาห้วยปลามูลมาขาย เว้าง่ายๆ แถวนี้ก็เรื่องปลาก็พอได้กินพี่น้อง บ่อดบ่อยากปานใด แต่ผู้เพิ่นหมั่นนะจ๊ะ ก็หาปลาหาหยัง ก็ถือว่าปู่ย่าตายายพาอพยพมาอยู่ถูกหม่องพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องน้ำท่วมกะบ่เด้อจ้ะ บ่ท่วม แต่ว่าถ้าว่าน้ำหลายบ่ ก็ถือว่าหลาย ในปี 65 บ่จ้ะ ที่ว่าน้ำท่วมจ้ะ เพิ่นก็ท่วมมาฮอดแค่นี้ล่ะจ้ะ แค่บ่ถึงวัดเนาะจ้ะ คล้ายๆ น้ำมันเอ่อขึ้นมาแหละพี่น้อง มันสิมีถนนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นคล้ายๆ เป็นแนวกั้นน้ำอยู่นะจ๊ะ เพิ่นสิเฮ็ดถนนอย่างสูงเลย ถ้าเกิดว่าล้นข้ามถนนมาบ่ได้ บ้านเฮาก็ถือว่าบ่ผ่านอยู่จ้ะ ยังบ่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าบ้านเพิ่นติดห้วยก็ท่วมอยู่พี่น้อง ปีนั้นปี 65 นะจ๊ะ แม่พามาชมบรรยากาศทุ่งนา อีกจักหน่อยก็สิเหลือแต่ตอฟางนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมข้าวแม่ต้อย ข้าวกำลังเหลืองจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยดงขวางด้วยนะจ๊ะ